โอ้ยป้าจิงเตะป้าจิงตื้นป้าจิงเตะป้าจิงปากป้าเนี่ยมึงจะรีบลงปากมาทำไมเนี่ย
เวลาเจอผู้หญิงสวยเสียงกูจะเป็นอย่างนี้บอกให้มันรู้เรื่อง
เสียงไม่มี
มึงบอกมาเลยถ้ากูเจอผู้หญิงสวยเสียงจะเป็นแบบนี้
เฮ้ยสาสาเหตุที่มันเสียงอย่างนี้เนื่องจากว่ามันเจอผู้หญิงที่สุด
โอ้
เก็บเบื้องหลัง
ครับผมตอนนี้เราก็มาถ่ายหนังเรื่องเรื่องอะไรนะ
บักแสบ
บักแสบใช่เหรอ
เวลาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
บักแสบยอด
อิดได้ไม่ต้องมีการบังคับ
ไปดนตรีนะทำเสียงดนตรีดีกว่า
เออ
ผมชักจะชอบที่นี่แล้วนะครับ
เออ
จริงครับ
เอาแล้ว
เออเออเออจริงครับไอ้ไอ้อีทต้องพูดแล้วอ่ะพูดปั๊บ
ชักจะชอบที่นี่แล้วนะครับ
เอออย่าบังน้องนะอีทไอ้ย
จริงนะครับ
เออ
จริงครับจริงครับ
แมนไอ้ต้องว่าแล้ว
จริงจริงนี่จริงนี่วาวจริงนี่วาว
ได้ครับดิ
อ่า
จริงสิครับ
จริงครับ
เออ
ปุ้งปังเป่งปะปะกระดุ้งนงเป่งปุ้งกระลงกระลงปุ้งปะไม่ชอบมึงเต้นนี่แหละมันไม่ชอบตรงนี้แหละ ไม่ต้องเต้น
พ่ออยู่พม่า
อ่ะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวค่อยมารับแคปเองอ่ะโอเคอ่ะ จั๊กะบุ๋มจะทิ้งอะไร
ได้ครับพี่
ไอ้ดาวดาวพยายามเยื้องเยื้องมาหน่อยหนึงอ๋ออันนั้นแซกแซกแซกต้องเอ่อเข้ามาตรงที่ดาว
ไม่มีเสียง
อ่า เวลาที่เขานั่นนะเดี๋ยวผมแทรกเขาเอานิด
เออ เออไม่ไม่เดี๋ยวเขาจะเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเล่นกับดาว
อ่ะเสียงเงียบๆนะจ๊ะ
อยู่โน่น
ไม่ไม่พี่ต้องพูดแบบหน้าตาอย่างผมพอใจ
คุณได้ไหมครับ
อันนี้แทรกเข้ามา
เมื่อวานเมื่อเช้าเจอน้ำ
หน้าตาอย่างผม
อ่ะ
มีมวยมียุทธ
ไหนลองเริ่มเล่นก่อนอ่ะลองเล่นตามศักยภาพของพวกคุณก่อน ประมาณไกด์ผมเป็นหลักอ่ะ
ในเมือง
แล้วคุณต้องการอะไรฮะ
ไม่ใช่คุณอะไรนะครับ
แล้วผมเตะพี่ดูเลยใช่ไหมครับ
มือตึกหมดแล้วติดเลย
อ่ะ
อ๋อเหรอ
เขายังไงต่อกันเนี่ยท่าน
มันจะกลายเป็นจบแค่นี้ซีนขำตลก
พร้อมพร้อม record เผื่อด้วยนะ
นี่เราจริงเลยนะ
record เผื่อไปเลย
จริงเลย
โอเคครับอ่ะ
แซกแซกอาจจะไปบอกว่าอะไรเนี่ยผมเป็นแต่งตัวทุเรศอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
อ้าวพร้อมเงียบนะครับเริ่มเดิน
Sound speed
Speed
Action
ที่นี่ดีจริงๆนะครับคุณดาวปลูกทั้งพืชเกษตรสวนครัวให้กับเด็กๆที่ศึกษาด้วย ผมชักจะชอบที่นี่แล้วล่ะครับ
ถ้าอยู่นานๆ อาจจะชอบมากยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ
ครั้งอีกครั้งจะเอากี่ครั้งแต่แต่แต่ตอนซ้อมมันมีสองครั้งอีกครั้งหนึ่ง
โอเค โอเค
โอเคค่ะดูสิพร้อมแล้ว
อะ โอเค อีกที ขออีกที
โอ้ย
ครั้งเดียวนะ
ปู่คุณไปเอานักแสดงจากที่ไหนมาเนี่ยครับ
ซ้อมมึงมึงสวนกัน
เอาพร้อม
เสียงก็ไม่มี
มึงสวนกันสองครั้งตอนซ้อมอะ
Down speed กล้อง speed set
Action
ครูดาวครับ ที่นี่ดีจริงๆเลยนะครับปลูกทั้งพืชเกษตร พืชผักสวนครัวให้กับเด็กๆได้ศึกษาด้วย ผมชักจะชอบที่นี่แล้วล่ะครับ
ถ้าอยู่นานๆ อาจจะชอบมากยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ
จริงครับ
จริง
จริงสิครับ
ไปจ้ะเฮ้ยเฮ้ยปาจิเตะปาจิตื้นปาจิเตะเตะปาจิปากปาเนี่ยมึงจะรีบลงปากมาทำไมเนี่ย
มึงไม่ห้ามกูกูเดินไปผิดทางเนี่ย
ฮ่าฮ่าไม่ชอบสกปรก
จริงครับคุณผู้หญิง พอเล่าเล่าไว้
เยาะเย้ยเยาะเย้ย
เออเนี่ย บอกเขาด้วยว่ากูเวลาเจอผู้หญิงสวยๆเสียงกูจะเป็นอย่างนี้ บอกให้มันรู้เรื่อง
เนี่ยเสียงมันอย่างนี้ขยันพูดซะไอ้งามไส้
มึงบอกมาเลยถ้ากูเจอผู้หญิงสวยๆเสียงจะเป็นแบบนี้
เฮ้ยสาสาเหตุที่มันเสียงอย่างนี้เนื่องจากว่ามันเจอผู้หญิงสวย
โอ้
ไปครับ
แซกไปไม่เป็นไอ้แซกไปไม่เป็น
ไม่ก็มันเดินมาไอ้ล้างเร็วล้างเร็วรีบไปล้างสติงกันอีทเร็ว
ลงน้ำเนี่ย
มันเห็นนะ
เห็นเห็น
เห็นเร็ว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 อีทไป
อย่าไม่ปรึกษาผมเลย
พี่พี่พี่ตรงตรงโอ่งพี่พี่ล้างตรงโอ่งพี่นู่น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 อ่าอ่าอยู่นู่น
เร็วเร็วเร็วอีทไปเร็วเร็วเร็วเออ
หาเรื่องซน
ไม่อีทจะลงอีทบอกเลย
เออ
เขาถ่ายกันอยู่ดีๆหาเรื่องให้เปียกให้เปิดแต่ไอ้งามไส้เอ้ยเอ
แล้วกล้องมันไม่ตาย
เดี๋ยว
อ
ดาวดาวเอาทิชชู่ให้พี่
ไอ้นี่ก็เส้นตื้น
แซกเป็นไร
ฮะ
เป็นไร
ผมเล่นไม่ได้นะครับ
ทำไมครับ
กับนักแสดงที่ เขาไม่มีความสามารถอะ
เขาเป็นนักแสดงที่กักขระ
โอ้
ขยันเปียกขยันเปื้อน
แล้วเขาก็ไม่ดูคิวด้วยว่าจะให้ลงตอนไหนดีแต่เขาก็เดินลงมา
นอกจากเขาไม่ดูคิวแล้วเขาไม่คุยกับผมด้วยนะครับผม
เออ ถ้าจะลงเลยก็บอกก่อนสิ มันอดขำไม่ได้อ่ะ
เดินลุยคนอีกก็
อ่าโอเคโอเคอย่างนั้นอย่างนั้นก็
ครับ
ให้ถ้าจับ
อะไรอีทเลยทำไมอีทอีททำอะไร
ก็เลยบอกว่า
เฮ็ดหยัง
งั้น
เออ
เป็นอะไรเรื่องที่แบบอย่ามาปุ๊บมาตุ๊บ
ทำ เซอร์ไพรส์พุ่มกับ
เขายังไม่ได้ไต่กว้างเลย
ล้มไปเลยให้ให้ไอ้นี่ล้มไปเลย เฮ้ยพวกคุณมันอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยนะเออแล้วก็แบบอาจจะมีเรื่องตรงนี้มีเรื่องนี้แล้วเด็กเข้ามาช่วย
ดูเฟซ.